เสียชีวิตจากโควิด 60 คนกลัวจัง แต่ว่าเสียชีวิตจากฝุ่น PM 2.5 ปีละ 50,000 คน เฉยๆ อันนี้คือเป็นข่าวเก่านะเนี่ย เพราะว่าฝุ่น PM 2.5 ร้ายแรงกว่าไวรัส ผ่อนส่งตายปีละ 50,000 ครับ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ ตอนที่โควิดมาใหม่ๆ หัวข้อบอกว่าร้ายแรงกว่าไวรัส ตายตั้ง 50,000 คน คือออกมาย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่ง ทุกวันนี้เรากลายเป็นกลัวโควิดมากกว่า PM 2.5 ไปซะแล้ว คือประเทศไทยเนี่ยโชคดีมากนะ คือเป็นความโชคดีในโชคร้ายแหละจริงโชคร้ายคือฝุ่นเยอะมาก มลภาวะเยอะมากมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมคนชอบมาเที่ยวกันนัก โดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยนะ ส่วนตัวไม่ได้มองว่าแบบมันน่าเที่ยวตรงไหนนะ แต่ว่าคนต่างชาติชอบมาเที่ยวกันมาก ทีนี้คือปัญหาฝุ่นเนี่ย มันทำให้เราต้องใส่หน้ากาก โดยเฉพาะออฟเนี่ยใส่มาตั้งนานละเป็นปีๆแล้วก็คือเรื่องของมลภาวะต่างๆเนี่ยนะ ก็ทำให้พอโควิดมาเนี่ย คนไทยก็เคยชินกับการใส่หน้ากากอยู่แล้ว ฉะนั้นก็เราก็ปรับตัวได้เร็วไง ก็เราเป็นความโชคดี คือออฟมองว่าเรื่องนี้แหละที่ทำให้เรารอดพ้นจากโควิดมา ไม่ใช่เป็นเพราะนโยบายของใครหรือว่าเป็นเพราะฝีมือของใคร ครับ แล้วก็อันนี้คือข่าวใหม่ เมื่อกี้คือ 20 กุมภาพันธ์ปีนี้ แล้วอันนี้คือ 15 ธันวา ก็ปี 63 ต้นปีกับปลายปีนะ ก็ปัญหาเดิมวนกลับมา เพราะว่ามันก็จะวนกลับมาทุกๆต้นปีกับปลายปีนั่นแหละ เป็นมาหลายปีแล้ว ไม่เห็นมีเลย สบฝ.ศูนย์บริหารฝุ่น PM 2.5 ไม่เห็นจะมีเลย คือไม่ได้มาเล่นเลขศูนย์กับเรื่องนี้ก็เลย คนก็เลยไม่กลัวใช่ไหม คือตามนี้เขาบอกว่าฝุ่น PM 2.5 ติดอันดับ 3 ของโลก กรุงเทพอากาศแย่ที่สุดอันดับ 3 ของโลก ฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐาน คืออันนี้ก็คงไม่ได้เจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคอะไรมากนะครับ ก็คือจะเอาให้เพื่อนๆได้รู้ใจความสำคัญ เอาตรงนี้นะครับ จากข่าวเดิมก็คือเนี่ยแหละ Bangkok Thailand เนี่ยนะ อันดับ 3 ของโลกเลย เราเป็นประเทศที่พัฒนามากเลยนะ เพราะเราได้อันดับต้นๆของเรื่องพวกนี้เนี่ยหลายอันละ ก็เนี่ย อย่างอันนี้เป็นอันดับ 3 ใช่ไหม ไอ้ที่อยู่ก่อนหน้าเราก็เนี่ย บังคลาเทศ คีร์กิสถานอะไรเงี้ย เรายังชนะอินเดียซะอีกนะ โอ้โห น่าภูมิใจมาก แล้วก็ พูดถึงเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยนะ เราก็อันดับ 2 ของโลกนะ เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ย ปีหนึ่งนี่ 10,000 ถึง 20,000 คนเลยนะ เทียบกับโควิดนะ แค่ 60 คนนะ โอ้โห กลัวโควิดจริงเลย แต่ว่าเรื่องนี้ไม่กลัวเลย ทั้งที่เรื่องฝุ่นเนี่ย มันมีผลต่อเรื่องของระบบทางเดินหายใจ ซึ่งโควิดก็คนเสี่ยงเนี่ยคือคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ใช่ไหม ฉะนั้นถ้าเรากลัวเรื่องนี้มากเนี่ย แล้วก็มาแก้เรื่องนี้ให้สภาพแวดล้อมดีขึ้นเนี่ย การกลัวโควิดมันก็น้อยลง ก็กลับมาข่าวแรกที่ว่าต้นปีก็คือบอกว่าจังหวัดต่างๆทางภาคเหนือเนี่ยเขาก็คือเผาป่าแล้วก็ไร่อ้อยให้มาทำให้ค่าฝุ่นจิ๋วคือ PM 2.5 คือหมายความว่ามันเล็ก ไอ้ฝุ่นตัวเนี้ยมันเล็กเล็กมากจนกระทั่งแบบว่าเครื่องกรองอากาศธรรมดาจำได้ไหมว่าช่วงนั้นคนต้องแห่กันซื้อเครื่องกรองอากาศนะเครื่องกรองอากาศธรรมดาคือกรองไม่หมดหรืออะไรอย่างเงี้ยทีนี้เราก็ไปบอกว่าเป็นเพราะจังหวัดทางภาคเหนือเขาเผาป่ากันเยอะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ คือมันก็มีส่วนสำหรับคนที่อยู่แถวนั้นแต่ว่ากรุงเทพนี่มีมลภาวะเยอะขนาดนี้เพราะว่ารถยนต์มันเยอะแต่ว่าประเทศเรานี้เป็นประเทศผลิตรถยนต์ฉะนั้นเราก็ยังไงเราปิดกั้นเรื่องนี้ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยเราปิดกั้นนักท่องเที่ยวได้เนาะแต่ปิดกั้นการผลิตรถยนต์ไม่ได้อะ ปิดกั้นไม่ให้คนขับรถได้อะเพราะว่าคนปกครองประเทศเขาก็ยังต้องนั่งรถไปทำงานอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดเราปิดกั้นเอ้ยไม่ต้องให้เราเคยคิดนะแต่เราสุดท้ายก็ไม่ได้ทำที่เขาบอกว่าจะจัดระเบียบนะวันเว้นวันหรืออะไรสักอย่างของเขาเนี่ย แล้วช่วงนั้นก็มีการรณรงค์ให้สวมหน้ากากใช่ไหมโชคดีมากเลย เพราะว่าโควิดเองก็มาช่วงนั้นคนก็เริ่มสวมหน้ากากกันใช่ไหมแล้วก็ที่แห่กันซื้อเครื่องกรองอากาศด้วยอะไรเงี้ยถ้าช่วงนั้นไม่ได้มีการแห่สวมหน้ากากกันนะ ประเทศไทยน่าจะเสียชีวิตจากโควิดมากกว่านี้ทั้งที่เราไม่ได้ลุยตรวจเลยอ่ะคือเราปิดตัวเลขหรือยังไงว่าพยายามให้ตัวเลขมันดูน้อยที่สุดน่ะแล้วเราก็โชคดีว่าเราใส่หน้ากากกันอยู่แล้วก็เลยรอดพ้นไป สาเหตุหลักก็คือมาจากเรื่องของรถยนต์นะซึ่งทั้งรถปิกอัพรถบรรทุกรถบัสแล้วก็รถส่วนบุคคลด้วยเคยได้ยินมาว่ากรุงเทพเนี่ยมีพื้นที่ถนนน้อยถ้าเทียบกับจำนวนที่อยู่ทั้งหมดเนี่ยนะคือมีพื้นที่ถนนน้อยเกินไปคือควรจะมีกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้จากการที่เราวางผังเมืองแย่เนี่ยนะ คือถ้าเราไปต่างประเทศพวกยุโรปเนี่ยเราจะเห็นว่ามันคนละแบบกับเราเลยก็คือเราวางผังเมืองแย่คือเราเหมือนกับว่าเอาทุกอย่างไปอัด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 กันเสร็จแล้วก็ พื้นที่ถนนเหลือน้อยพอพื้นที่ถนนเหลือน้อยก็รถติดแล้วรถติดแล้วยังไงครับก็แข่งกันพ่นควันออกไปอย่างเงี้ยฉะนั้นคนเดินถนนหรือว่าคนที่อยู่ในรถก็ลมควันกันไปทุกวันทุกวัน อ๋อแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าทำไมช่วงปลายปีต่อเนื่องถึงต้นปีถึงชอบมีปัญหานี้เพราะว่าประเทศของเราไม่ค่อยมีลมใช่ไหมแล้วช่วงฤดูประมาณเนี้ย ก็จะไม่ค่อยมีลมแล้วพอไม่ค่อยมีลมปุ๊บฝุ่นมันก็เลยไม่ได้กระจายไปที่อื่นฉะนั้นช่วงนี้ก็จะมีปัญหาตลอดนะแต่ว่ามีมากี่ปีแล้วก็ไม่รู้เรื่อง PM เนี่ยก็ไม่เคยได้แก้สักทีนึง ไม่เคยได้แก้เป็นจริงเป็นจังแต่ว่าพอโควิดมาเนี่ยนะจริงจังจริงๆเลยเพราะว่าเขาสามารถทำอะไรสักอย่างจากผลประโยชน์ของการควบคุมโควิดได้หรือเปล่า ไม่ใช่ควบคุมเดี๋ยวว่าคือการซ่อนตัวเลขมากกว่า อันนี้คือยังเป็นข่าวช่วงเวลาต้นปีอยู่ก็คือเขามองว่า เรื่องของโควิดเนี่ย ตอนนี้ที่เรารู้มาคืออัตราการเสียชีวิตต่ำนะถึงแม้ว่าจะข้อเสียคือแค่ว่าแพร่กระจายเชื้อได้เร็วเท่านั้นเองแต่อัตราการเสียชีวิตต่ำแต่ว่ามันดังแต่ว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยคือตายผ่อนส่ง ตายผ่อนส่งคือมันไม่ได้ตายทันทีแต่ว่ามันเหมือนเข้าไปสะสมอยู่ข้างในเนี่ย ลักษณะสะสมสารพิษเข้าสู่ร่างกายตลอดทุกวันทำให้มีอาการป่วยระบบทางเดินหายใจและเสียชีวิตกันทั้งปีซึ่งเคยทำแบบจำลองประเมินดูแล้วว่าผลกระทบก็คืออัตราการเสียชีวิต 40,000 ถึง 50,000 รายต่อปีในกรุงเทพเฉพาะกรุงเทพอย่างเดียว เสียชีวิตประมาณ 10,000 คนถ้าทางประเทศก็ 40,000 ถึง 50,000 มากกว่าโควิดประมาณ 1,000 เท่าเท่านั้นเองครับน้อยมาก <laughs> แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยอันตรายร้ายแรงกว่าไวรัสโคโรนาซะอีกนะถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยฝุ่น PM 2.5 เนี่ยทำให้คนเสียชีวิตถึงตามข่าวนี้ถึง7ล้านคนต่อปีแต่ไม่ใช่การตายแบบทันทีไงเราก็เลยไม่ค่อยสนใจกันใช่ไหมแต่เป็นการตายแบบผ่อนส่งในขณะที่โควิดเนี่ยอันนี้คือกราฟของการติดเชื้อกับเสียชีวิตข้างล่างคือการเสียชีวิต โควิดมาตอนประมาณต้นปีใช่ไหมจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ถึงปีมีเสียชีวิตไปประมาณ 1,600,000 คน คือประมาณแค่1ใน5ละมั้งคร่าวๆของฝุ่น PM 2.5 เท่านั้นเองแต่เรากลัวกันมากเรากลัวกันมาก ส่วนหนึ่งเป็นเพราะสื่อเล่นข่าวเยอะด้วยหรือเปล่า ผลเสียของฝุ่น PM 2.5 คือเข้าระบบทางเดินหายใจแล้วสามารถเข้าถึงถุงลมปอดทำให้ปอดอักเสบระคายเคืองเป็นโรคระบบทางเดินหายใจได้ซึ่งอาการนี้คิดกันว่าเป็นอาการชั่วคราวไม่เรื้อรังแต่หากฝุ่น PM 2.5 เข้าสู่ระบบเลือดเมื่อไหร่เหมือนฝุ่นไปอุดตันในเส้นเลือดอะทำให้หลอดเลือดอุดตันจนเกิดอาการรุนแรงในที่สุดทั้งโรคหัวใจและโรคมะเร็งโอ้ แล้วก็การแก้ปัญหาของรัฐบาลเนี่ยนะไม่ว่าตอนไหนก็คือไม่ได้โทษชุดนี้อย่างเดียวแต่ว่ามันมีมานานแล้วเรื่อง PM เนี่ยนะ มันมีมานานแล้วแต่เพิ่งมาดังช่วงของรัฐบาลชุดนี้แหละมันคงจะเยอะเป็นพิเศษหรือยังไงการแก้ปัญหาของเขาน่ะก็คือแก้ปัญหาแบบขอไปทีตลอดทุกเรื่องใช่ไหมอย่างเรื่องของ PM เนี่ยสิ่งที่จะแก้ได้ก็คือทำให้มีการขนส่งสาธารณะ ให้คนใช้บริการสาธารณะกันเยอะๆเราก็รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยรถสาธารณะเนี่ยมันมีน้อยมากแม้กระทั่งในกรุงเทพเองนะเอาบอกได้เลย รถเมล์ที่ดีๆอ่ะมีน้อยมากแล้วก็คนก็ไม่อยากจะขึ้นแล้วเขาก็เลยไป ขับรถกันใช่ไหม คือควรจะจัดระบบสาธารณะให้มันดีขึ้นกว่านี้เพื่อให้คนไปใช้รถสาธารณะจะได้ไม่ต้องขับรถแต่ว่าสิ่งที่แก้ปัญหาที่เขาทำก็คือที่ทำให้มีอากาศบริสุทธิ์คือใช้การติดตั้งเครื่องฟอกอากาศขับเคลื่อนบนรถเมล์คืออ๊อฟยังไม่รู้เลยไปติดตั้งอีท่าไหนนะ <laughs> ถือเป็นการแก้ที่ปลายเหตุแทนที่จะแก้ให้คนมาใช้รถสาธารณะกันเยอะๆกลับไปแก้ที่ติดตั้งเครื่องฟอกอากาศคือมันก็ฟอกได้แต่อยู่บนรถเมล์นะแล้วข้างนอกล่ะ คือมันเหมือนกับตอนนี้เลยตอนนี้แก้ปัญหาโควิดง่ายนิดเดียวขู่ทุกวันขู่ทุกวันปิดกั้นประเทศลดวันกักตัวก็ไม่ลดเศรษฐกิจจะพังไงก็ช่างก็คือแก้ปัญหาแบบง่ายๆไว้ก่อน ก็มาถึงย่อหน้านี้คือฝุ่น PM 2.5 คือการผ่อนส่งความตาย คือตายช้าแต่ตายเยอะก็เลยไม่สนใจ แต่โควิดก็ไม่ได้ตายเยอะแต่แค่แพร่เร็วก็แค่มันดังก็เลยสนใจกันเยอะ แต่ตายผ่อนส่งไม่สนใจคือเรามีตายผ่อนส่งเยอะนะคนไทยตายเยอะด้วยสาเหตุอื่นมากมายทั้งโรคต่างๆใช่ไหมเบาหวานโรคหัวใจโรคเส้นเลือดในสมองก็ตายเยอะอุบัติเหตุก็ตายเยอะเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ก็ตายเยอะปีหนึ่ง 40,000 ถึง 50,000 คนโควิดตายไม่ถึง60คน ก็กลัวมากจริงๆอารมณ์มันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้คือไม่มีมดคือโควิดเนี่ยเหมือนเป็นมดจำนวนมันเยอะเรามีอะไรอะแมลงนู่นนั่นนี่หรือว่ามีหนูหรือมีอะไรพวกเนี้ยก่อนหน้านี้เรากลัวพวกหนูพวกแมลงที่มันตัวใหญ่ๆแล้วตอนหลังมันมีมดชื่อโควิดอาจจะเป็นมดแดงหรืออะไรพวกเนี้ยนะแล้วเราก็เลยมัวแต่ไปฆ่ามดแดงอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยคือเรากลายเป็นว่ากลัวมดแดงมากกว่ากลัวหนูกลัวแมลงสาบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะกลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระมากเลย แล้วก็สุดท้ายของหัวข้อนี้คือเป็นข้อมูลความรู้นะครับฝุ่น PM 2.5 ทำร้ายตัวเราได้อย่างไร PM 2.5 เป็นมลพิษที่กระทบกับสุขภาพมากที่สุดในมลพิษทางอากาศทั่วไปเนื่องด้วยขนาดที่เล็กคือ 2.5 คือมันเล็กไงก่อนหน้านี้รู้สึกจะเป็น PM 10 หรือยังไงเนี่ยนะมันใหญ่เครื่องกรองอากาศก็กรองได้ สามารถเข้าไปสู่ระบบทางเดินหายใจของมนุษย์ได้จากนั้นก็ไปทั่วร่างกายเป็นสาเหตุของผลกระทบด้านสุขภาพทั้งระยะสั้นและยาวเชื่อเลยตอนนี้มีข่าวออกเยอะเดี๋ยวก็รณรงค์เยอะเดี๋ยวเครื่องฟอกอากาศขายดีแล้วต่อไปปุ๊บ มีอะไรมาอีกก็ลืมเหมือนเดิม ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนคือ PM 2.5 มีขนาดเล็กกว่า1ใน25ส่วนของเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นผม โอ้เล็กกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของเส้นผมตั้ง25เท่า สามารถแพร่กระจายระบบสู่ระบบทางเดินหายใจถุงลมในปอดและกระแสเลือดได้โดยตรง ส่งผลอันตรายต่อกระบวนการทำงานของอวัยวะต่างๆและเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคเรื้อรัง ตรงนี้อ๊อฟมีสถิติจะโชว์ให้ดูว่าประเทศของเราเนี่ยชอบโฆษณาตัวเองว่าเป็นโควิด heaven สวรรค์ปลอดโควิดแต่ในทางตรงกันข้ามคือเราเป็น pollution hell ก็คือนรกแห่งมลภาวะ ตรงนี้คือกราฟที่เป็น PM 2.5 นะ เป็นจำนวนต่อประชากร 100,000 ซึ่งเราเคยไปว่าอเมริกาในเรื่องของเนี่ยสีแดงเนี่ยอเมริกาใช่ไหมทางซ้าย ไปว่าอเมริกาในเรื่องของโควิดเอาไว้แต่ว่า อเมริกาเนี่ยกลับต่ำมากในเรื่องของการเสียชีวิตจากเรื่องของ PM 2.5 แต่ว่าดูของไทยเนี่ยก็คือทางขวาบนเนี่ยก็คือนำเลยนำประเทศต่างๆในยุโรปเลยก็คือสวนทางกันที่เราไปว่าเขาไว้แต่ว่าพอมาในเรื่องของ PM 2.5 เรามีการเสียชีวิตประมาณ 25 คนต่อประชากร 100,000 ก็คือประมาณ 17,500 คนซึ่งนำประเทศเหล่านี้ซึ่งเขาอยู่ประมาณสัก10 กว่าต่อประชากร 100,000 เท่านั้นเอง โควิดเนี่ยป้องกันได้นะมีอาการก็เลี่ยงได้ อนุภาครวมละอองฝอยใหญ่กว่าฝุ่นคือตัวโควิดเนี่ยมันมากับน้ำลายใช่ไหมมันไม่ได้ลอยอยู่ในอากาศที่เรามองแทบจะไม่เห็นเลยหรืออะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถหาทางเลี่ยงได้ไม่เหมือนฝุ่นซึ่งมันเข้าไปในตัวเรามาเรื่อยๆเราไม่มีทางรู้ตัวเลยแล้วก็โควิดเนี่ยเป็นแล้วก็รักษาได้แล้วเราสามารถมีภูมิคุ้มกันโควิดได้เป็นแล้วรักษาได้ทั่วโลกตอนนี้ยังไม่ถึงปีเนี่ยก็ตายน้อยกว่า2ล้านคนไม่เหมือนกับที่เขาบอกตัวเลขไปว่าตายจากฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเยอะกว่ากันหลายเท่าแล้วก็ตัวเลขนี้จะลดลงเรื่อยๆเพราะว่าเรารู้วิธีการป้องกันแล้วก็รักษาโควิดดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเรื่องของ PM 2.5 เนี่ยประเทศของเราไม่เคยแก้ได้สักทีผ่านมาหลายปีแล้วตอนนี้เราปิดประเทศกักตัวทุกคนเลยเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำกักเท่ากันหมดแบบไม่มีเหตุผลเศรษฐกิจล่มคนต้องเอาเงินเก็บทั้งชีวิตเนี่ยมาใช้หนี้แล้วก็เศรษฐกิจก็ฟื้นยากคือมันเหมือนต้นไม้โดนโค่นไปแล้วอะจะงอกกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยมันยากมากใช้เวลาอีกหลายปีมากกว่าเราจะกลับมาเท่าเดิมได้เป็นเพราะนโยบายแบบนี้ ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยอย่างที่บอกคือเรามองแทบไม่เห็นฉะนั้นมันเลี่ยงยากมากมันเข้ามาในบ้านเราได้อนุภาคเล็กมากหน้ากากธรรมดาก็เอาไม่อยู่ที่เราใช้แล้วทิ้งเนี่ยนะไม่มีวัคซีนแก้ด้วยตายผ่อนส่งทั่วโลกตาย7ล้านคนต่อปีไทยตายประมาณ 17,500 คนต่อปีและจะมีแนวโน้มมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเราเป็น pollution hell ในขณะที่เราเป็นโควิด heaven แต่เราเป็น pollution hell คือนรกของมลพิษ ก็คือมีแนวโน้มมากขึ้นจากการสะสมของฝุ่นรถยนต์ยังวิ่งกันเต็มท้องถนนแค่เอาน้ำฉีดก็จบหรืออันนี้คือมุกง่ายๆที่เขาจะทำทุกครั้งทุกปีเสร็จแล้วก็ต้องมาทำใหม่อยู่ตลอดเวลาเผาหญ้าแค่บอกว่าอย่าเผาก็จบงั้นหรือยังไม่นับอุบัติเหตุข่มขืนจี้ปล้นและความยากจนซึ่งเรามีเยอะมากก็คือเราเป็นเฮลของเรื่องพวกนี้เป็นเฮเว่นอยู่แค่อย่างเดียวคือโควิดหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะไม่ได้ตรวจอ่ะไม่ได้ลุยตรวจเยอะ แล้วก็โควิดเนี่ยเป็นแค่เกมที่ถูกหยิบมาเล่นเผยความดิบของมนุษย์คือมันเป็นมุกที่เขาเอามาเพื่อขู่คนคิดดูนะเราเคยเจอล็อกดาวน์มาครั้งหนึ่งตามธรรมชาติของมนุษย์คือกลัวที่จะถูกกลับไปล็อกดาวน์อีกเพราะว่าสูญเสียหนักมากบางคนเสียทุกสิ่งทุกอย่างจากการล็อกดาวน์ฉะนั้นถ้าเกิดมีปัญหาอะไรปุ๊บเขาแค่ขู่ว่าเดี๋ยวจะล็อกดาวน์อีกรอบนึงเอาไหมเอาไหมชุมนุมกันเนี่ยเดี๋ยวติดโควิดกันเยอะเนี่ยล็อกดาวน์อีกทีนึงไหมอย่างเงี้ยแค่เอาล็อกดาวน์มาขู่คนก็กลัวแล้วแล้วก็เขาใช้ความกลัวของคนเนี่ยมาเป็นเกมกับประชากรทางอ้อมโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ สุดท้ายนี้จะว่าไปแล้วเนี่ยทำไมเราไม่กักมั่งอะที่โควิดยังกัก14วันใช่ไหมตอนแรกมีล็อกดาวน์ใช่ไหม ล็อกดาวน์ทั้งประเทศเลย1เดือนหวังว่าจะอะไรนะเจ็บแต่จบใช่ไหมทำไมเราไม่ล็อกดาวน์รถยนต์บ้างอ่ะไม่ให้วิ่งอ่ะ อาจจะให้วิ่งเฉพาะรถเมล์อย่างเดียวอ่ะล็อกดาวน์ไปดิที่ล็อกดาวน์โควิดเศรษฐกิจกระเทือนอย่างหนักเนี่ยนะไม่สนใจนะก็ล็อกดาวน์รถยนต์เขาก็แค่เดินทางลำบากเขาก็ work from home ไปดิใช่ไหมทำไมไม่ทำล่ะล็อกดาวน์ไม่ให้รถวิ่งให้วิ่งแต่รถเมล์สักเดือนนึงอ่ะรับรองอากาศบริสุทธิ์ขึ้นทันทีเลยเขาก็ไม่ทำนะเพราะมันไม่ดังนะเขาไม่ได้ผลประโยชน์อะไรใช่ไหมนี่แหละเอาก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาล็อกดาวน์ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะหรือว่าเราก็อาจไม่จำเป็นต้องล็อกดาวน์ทั้งหมดเหมือนเดิมซึ่งมันเป็นการกระทำที่ไม่ค่อยฉลาดนะที่ล็อกดาวน์ทุกอย่างนะเราก็ล็อกดาวน์บางส่วนวันนี้สลับวันกันหรือยังไงเฉพาะรถแบบนี้ถึงจะเข้าเมืองได้หรือถ้ายังอยากจะวิ่งอยู่ก็เก็บภาษีหรือหลังจากเวลานี้ห้ามวิ่งหรือยังอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยนะซึ่งมันทำได้อะไม่ได้ผลประโยชน์นะไม่ดังอันนี้คือพอป้องกันโควิดได้ปุ๊บก็เลยได้เอามาชูคอโฆษณาเสร็จแล้วก็เพื่ออะไรบางอย่างหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจก็คือสรุปว่าเอามาล็อกดาวน์กับเรื่องของ PM 2.5 ด้วยดิ เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ